สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับ อยากขายเหรียญช่อง Saranrom ก็ดูคลิปช่อง Saranrom Coin Channal นะครับ เพราะว่าเหรียญแต่ละรายการที่แต่ละช่องทำคลิปรับซื้อไม่เหมือนกันนะครับ ก็ อยากขายช่องนี้ก็ดูคลิปช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแจ้งช่องทางการติดต่อก่อนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมารับชมใหม่ๆนะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหรียญตรงตามรายการที่ทางผมรับซื้อ ส่งรูปมาทาง ไลน์ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ Saranrom888 นะครับ ตอนนี้ติดต่อได้2 ไลน์ ID นะครับ นอกเหนือจากรับซื้อแล้วยังมีอัปเดตข่าวสารในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ เหมือนอย่างเช่นคลิปนี้ รับซื้อด้วยแล้วก็มาอัปเดตข่าวในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ พอดีผมไปเจอโพสต์หนึ่ง เหรียญในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็เป็นเพื่อนกับผมในเฟซนะครับ ก็ เคยซื้อขายกัน ผมก็เคยซื้อขายของท่านนี้ แล้วก็ ท่านนี้เป็นแบบยังไงเหมือนกับ ขาใหญ่ในวงการนะครับ มีเหรียญแปลกๆเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งบางเหรียญผมบางอย่างผมก็เคยแบ่งปันให้กับ สมาชิกให้กับ ท่านนี้ไปนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันนะครับใน Facebook นะครับ ก็ ไปเจอหน้าเฟซของเขานะครับ ก็มีการลงเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญเลยดีกว่านะครับ ให้ดู เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเหรียญตัวนี้ให้ฟังนะครับเนี่ยนี่นะครับ ตามโพสต์เลยนะครับ <laughs> อย่าหลงคิดว่าเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะครับ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ถ้าดูผ่านๆนะครับ ก็เหมือนกับเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับ วาระหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูดีกว่านะครับ เป็นเหรียญ10 บาท ที่ระลึกนะครับ ก็ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ75 พรรษานะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็75 พรรษานะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นเหรียญ10 บาทโลหะ2สี วาระ75 พรรษานะครับ เดี๋ยว ท่านที่มาติดตามใหม่นะครับ หรือว่า รับชมคลิปนะครับ ผมอยากให้ท่านดูคลิปให้จบนะครับ เพราะว่าผมจะอธิบายให้เข้าใจเลยนะครับว่าเหรียญมันมีอยู่จริง หรือว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต่อกันเลยนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ ที่ผมขึ้นหน้าปกคลิปไว้นะครับว่า ซื้อ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อ 1 เหรียญอ่ะไม่เกินจริงแน่นอนนะครับ แต่ว่าเหรียญที่มีราคาสูงอ่ะ ไม่ใช่เหรียญที่แบบหาง่ายนะครับ ดูจากจำนวนการผลิตเหรียญวาระนี้นะครับเพื่อนๆ ตามข้อมูลเลยนะครับ เหรียญออกปี 2545 นะครับ เหรียญ75 พรรษานะครับในหลวงร.9 จำนวนการผลิตเพื่อนๆดูที่จำนวนการผลิตนะครับที่ผมเอาข้อมูลมานำเสนอนะครับ 7,500,000 เหรียญนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับ 7,500,000 เหรียญนะครับ ถือว่าไม่น้อยนะครับจำนวนการผลิตไม่น้อยนะครับแต่ว่าแล้วทำไมถึงมีราคา 5,000 ถึง 10,000 บาท เดี๋ยวกลับมาดูรูปนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือรูปเหรียญนะครับที่มีราคา 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ พอสังเกตเห็นไหมครับหลายๆท่านรู้แล้วนะครับว่าทำไมถึงมีราคา 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ หลายๆท่านสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองทำไมถึงแพงนะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ก็ดูได้เลยนะครับดูนะครับ เห็นตรงที่ผมซูมให้เพื่อนๆดูไหมครับ ที่ผมวงกลมสีเหลืองๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่หน้าเหรียญ10 บาทนะครับเพื่อนๆ เป็นหน้าเหรียญ 7,500 บาทนะครับหลายๆท่านสงสัยอ้าวทำไมเป็น 7,500 ปกติมันหน้าเหรียญ10 บาทนี่วาระปกติทั่วไปมันก็10 บาท10 บาทนะครับเห็นไหมครับ มันเป็น หน้าเหรียญ 7,500 บาทนะครับ แปลกใจไหมครับ ถ้าแปลกใจถ้างงเดี๋ยวผมจะขยายต่อไปอีกนะครับ เหรียญตัวนี้ความคิดของผมนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญแบบ เหรียญ MGO หรือว่าเหรียญลองพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใช้เหรียญตัวเปล่าของเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทตัวเนี้ยอันนี้คือเหรียญตัวเปล่านะครับโลหะ2สีนะครับ ชนิดราคา10 บาทเนี่ยเหรียญเปล่าแบบเนี้ยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ใช้บล็อกแม่พิมพ์ปกติของเหรียญจำนวนการผลิต 7,500,000 เหรียญนะครับ มาใช้แม่พิมพ์ของเหรียญชุดนี้เพื่อนๆดูรูปเลยนะครับว่ามัน พอที่จะเป็นไปได้หรือว่าสอดคล้องกันไหมนะครับ เหรียญตัวเปล่า10 บาทที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ2สีอันนี้คือเหรียญตัวเปล่ายังไม่ขึ้นรูปนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้แม่พิมพ์ของเหรียญ10 บาทนะครับ แต่มาใช้แม่พิมพ์ของเหรียญบล็อกทองคำเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอันนี้คือบล็อกทองคำนะครับจากคู่มือหนังสือนะครับซึ่ง หน้าเหรียญบล็อกทองคำก็เป็นหน้าเหรียญ 7,500 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ออกในปีพ.ศ. 2545 เช่นเดียวกันนะครับขนาด เท่ากันเลยนะครับกับเหรียญ10 บาทปกตินะครับ ขนาด 26 มิลลิเมตรนะครับจำนวนการผลิตแค่ 6,000 เหรียญนะครับ นี่นะครับแต่เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ที่ราคาหน้าเหรียญเป็น 7,500 บาทนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญบล็อกทองคำ นะครับที่เอามากด กับเหรียญตัวนี้นะครับ พอเข้าใจไหมครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญอีกจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ เหรียญที่มีการเอามาโพสต์โชว์กันเห็นไหมครับก็ บางอย่างเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับแต่ว่าบางอย่างอ่ะหลายๆท่านรู้แล้วแต่ก็คือผมมานำเสนอนะครับให้ท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่าอ๋อ ลองสังเกตดูสิถ้าเกิดว่า มันไม่ใช่10 บาทถ้าเกิดว่าเราเจอ 7,500 จะเป็นยังไงนะครับถ้าเจอ 7,500 นะครับก็คือ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับราคาตามสภาพนะครับเนี่ยตามรูปนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนอกจากจะสังเกต เหรียญที่ใช้ในระบบในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ ต้องสังเกตให้ลึกไปอีกนะครับสังเกตถึงราคาหน้าเหรียญนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้คือ 7,500 คือเหรียญจริงๆนะครับแล้วอันนี้ก็คือข้อความ ที่เอามาโพสต์ ให้ดูกันนะครับก็การมาโพสต์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกอีกอย่างหนึ่งนะครับเหมือนกับว่า อะไรที่เราคิดว่าไม่มีมันก็มีนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยมันมีหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับน่าศึกษานะครับอย่างน้อยคือแบบ มันเป็นเหรียญที่หายากจริงแต่ก็คือเราก็รู้เราก็จะได้เพิ่มความรู้ของเรานะครับว่ามันหายากแต่มันก็ยังมีอยู่นะครับมีออกมาให้เห็นนะครับก็เดี๋ยวดูข้อมูลบล็อกทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับอันนี้ก็คือ เป็นข้อมูลจากหนังสือนะครับ หน้าเหรียญ 7,500 บาท ตรงกันเป๊ะๆเลยนะครับกับราคาหน้าเหรียญของเหรียญ10 บาทนะครับก็เป็นเหรียญที่มีขนาดเท่ากัน diameter ก็เส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับก็มีความเป็นไปได้ไม่ใช่มีความเป็นไม่ใช่ว่ามีความเป็นไปได้มันเป็นไปแล้วนะครับว่าเอาเหรียญตัวเปล่า ของเหรียญ10 บาท2สี นะครับ แล้วก็ใช้ บล็อกทองคำนะครับออกมานี่นะครับก็เป็นเหรียญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับให้เราได้ ศึกษาแล้วก็ได้ยังไงได้ค้นหากันต่อไปนะครับก็ มองเผินๆผมก็ไม่เคยสังเกตนะครับ เหรียญที่ผ่านมือมาวาระนี้เหรียญวาระก็คือผ่านมือผมมาเยอะค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าไม่เคยสังเกตเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ให้ผมกลับไปสังเกตหรือว่าให้ใครหลายๆคนที่ยังไม่รู้ได้ไปสังเกตนะครับเหรียญบล็อกทองคำมีหลายวาระนะครับผมเคยทำออกไปแล้ววาระหนึ่งนะครับเป็นบล็อกทองคำเหมือนกัน วาระ รู้สึกว่า200ปีของ ในหลวงรัชกาลที่4ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยรวบรวมบล็อกทองคำมาให้ดูก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับก็ น่าสนใจนะครับ ก็มาเปิดโลกมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ FC ก็จะได้รับรู้ว่าเหรียญมันมีจริง แล้วก็รู้ถึงที่มาที่ไปนะครับ ที่มาที่ไปที่ผมมานำเสนอ ก็พอที่จะน่าเชื่อถือได้นะครับ ว่าน่าจะเป็นบล็อกทองคำจริงๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำให้นะครับสำหรับใครที่มีใครที่เจอนะครับ ลองส่งรูปให้ผมดูนะครับ ก็ผมก็อยากได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นเหรียญที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นเหรียญ MTO MTO ก็คือ Made to Order นะครับ ก็คือเหรียญแบบงานลองพิมพ์งานสั่งทำงานอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะตีเหรียญหลุดออกมาก็ได้นะครับ จากกรมธนารักษ์ใครจะไปรู้นะครับ ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีแบบนี้ก็ ส่งรูปมาได้นะครับ <laughs> อยากได้เหมือนกันนะครับ ก็ราคาก็มาคุยกันนะครับว่า สภาพไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ลองหาดูนะครับ เผื่อว่ามีวาระอื่นๆ ก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับ พอดีมันไปเจอวาระนี้พอดีนะครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญ10 บาท อีกหนึ่งชนิดที่มีราคาสูง แล้วก็มีออกมาให้เราได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับนักสะสมที่ไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้นะครับ ก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ